รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักกับแง่มุมการพัฒนาด้านต่างๆของท่าเรือแหลมฉบังทั้งในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคเครื่องไม้เครื่องมือนะคะรวมถึงการดูแลชุมชนเพื่อที่จะยกระดับท่าเรือแหลมฉบังของเราให้เป็นท่าเรือที่เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกค่ะซึ่งในวันนี้นะคะท่าเรือแหลมฉบังนั้นได้รับการยอมรับนะคะว่าเป็นท่าเรือระดับโลกแล้วและในเทปนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญในการดูแลกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในท่าเรือแหลมฉบังค่ะและตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะคะคุณสิริมากีรตยาคมผู้อำนวยการสำนักบริหารงานสนับสนุนท่าเรือแหลมฉบังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่ตานะคะต้องถามพี่ตาก่อนว่าในส่วนของสำนักบริหารงานสนับสนุนเนี่ยบทบาทหน้าที่เป็นอย่างไรมีหน่วยงานไหนที่อยู่ในการดูแลของพี่ตาบ้างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของสำนักบริหารงานสนับสนุนก็จะดูแลทั้งหมด ห้า กองนะคะ ในส่วนของกองบริหารงานทั่วไปก็จะมีงานประชาสัมพันธ์
ค่ะ
มีงานธุรการ มีงานรักษาความปลอดภัย แล้วก็งานพัสดุ ในส่วนของกองแผนงานก็จะเป็นในเรื่องของ งานวิจัย
ค่ะ
โครงการงบประมาณ แล้วก็ในเรื่องของ ไอ ที
ค่ะ
ในส่วนของกองการบุคคล กองการบุคคลก็จะเกี่ยวกับเรื่องอัตรากำลัง เกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการของพนักงาน ในส่วนของกองการเงิน กองการเงินก็จะเป็นการเรียกเก็บรายได้ เก็บผลประโยชน์ ก็จะมีแผนกผลประโยชน์ มีแผนกการคลัง มีแผนกบัญชี แล้วก็แผนกตรวจสอบและงบประมาณ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนกองสุดท้ายก็จะเป็นกองนิติการและจัดการทรัพย์สิน ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของงานกฎหมาย งานสัญญา และก็งานดูแลพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนนี้คือห้ากอง
ก็ดูแต่ละกองแล้วก็มีบทบาทสำคัญแล้วก็ถือว่าถือว่าเป็นหน่วยงานหลักๆเลยทีนี้เจาะไปที่เรื่องประชาสัมพันธ์ก่อนเพราะว่าถ้าไม่ว่าถ้าเลยจะมีกิจกรรมอะไรทั้งเรื่องชุมชนหรือแม้แต่เรื่องมีเหตุที่อาจจะต้องเยียวยาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ด่านแรกที่เราจะเห็นคือพี่ตากับทีมงานต้องพูดถึงเรื่องงานประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ในทุกๆปีเราก็จะมีการ จัด เขาเรียกอะไรประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆนะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ส่วนงบประมาณที่เราได้รับมาแต่ละปีเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงนะคะเราก็จะทำหลากหลายไม่ว่าจะงานสื่อทางวิทยุทางทีวีเคเบิลหรือว่าในส่วนของสื่อสิ่งพิมพ์และเราก็ยังมีการสนับสนุนในการลงหนังสือต่างๆที่จะประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ท่าเรือแหลมฉบังในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าประชาสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะต้องทำงานหนักพอสมควรเนาะเพราะว่าเนื่องจาก
อืมอืม
ต้องดูแลภาพกว้างของท่าเรือแหลมฉบังทั้งหมดค่ะ
ค่ะ วันนี้ภาพลักษณ์ของท่าเรือแหลมฉบังค่ะพี่ตา
ค่ะ
ภาพลักษณ์ทั้งในแง่การรับรู้ การเข้าถึงชุมชน
ค่ะ
หรือว่าการรู้จักขององค์กรต่างๆ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
คือในแง่ของการรับรู้ก็ต้องบอกว่าในส่วนของประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการสร้างเครือข่าย
อืม
การสร้างเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการท่าเทียบเรือหรือว่าในสื่อ ท้องถิ่นที่เรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หลากหลายมุมที่ประชาสัมพันธ์ได้ได้สร้างเครือข่ายเนี่ยเขาก็จะสามารถสื่อสารใน
ค่ะ
ข้อมูลโครงการต่างๆของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยออกไปให้ให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยรับทราบ
ค่ะ
วันนี้เราก้าวไปค่อนข้างไกลในในเวลาสามสิบปีนะประชาสัมพันธ์ที่ทำมาทั้งหมดก็น่าจะบอกได้ว่าท่าเรือแหลมฉบัง ต้องบอกว่าเป็นเป็นท่าเรือหลักและที่ที่ใครๆก็น่าจะต้องรู้จักใครๆก็สนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องเงินเงินทองทองบ้างค่ะพี่ตาเพราะว่าก็ดูในเรื่องของบัญชีเรื่องอะไรต่างๆด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รายรับรายจ่ายของท่าเรือในแต่ละปีเนี่ยมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราจัดสรรเราดูแลกันยังไงบ้างอะคะ
ก็ต้องบอกว่ารายได้ที่เราได้มาก็ต้องบอกว่าในส่วนเนี้ยไม่ว่าจะลูกค้าสายเรือลูกค้าในเรื่องของผู้เช่าพื้นที่ก็คือผู้ประกอบการท่าเทียบเรือซึ่งเป็นรายได้หลักของเราเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆที่เป็นรายได้ไม่ว่าจะสาธารณูปโภคหรือว่าในส่วนของพื้นที่เช่านะคะตรงเนี้ยเราก็ยังมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีลูกค้าที่ดีอยู่กับเรา ตลอดเวลามาจนทำให้รายได้เราเนี่ยอาจจะผันแปรบ้างในช่วงสถานการณ์ที่ปีนี้ก็มีโควิดนะ
ค่ะ ค่ะ
เราแต่เราก็ยังมองว่าเราก็ยังอยู่ได้ดูแลพนักงานการท่าเรือได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ถ้าพูดถึงกิจกรรมในพื้นที่เนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใคร แล้วก็คนที่เราจะเห็นเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ทั้งงานราษฎร์งานหลวงเนี่ยก็ไม่พ้นพี่ตาอีกเราต้องดูแลชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของชุมชนก็ต้องบอกว่าเป็น สิ่งที่เราดูแลกันมาค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรถ้านับจากวันที่ตั้งคณะอนุกรรมการพัฒนาสังคมแล้วก็ชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะจะใกล้สิบปีแล้วนะ
ค่ะ
เราก็สร้าง ความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะคะเราก็ช่วยพัฒนาชุมชนช่วยพัฒนาเด็กไม่ว่าจะในด้านการศึกษาในด้านของอาชีพให้กับคนในชุมชนหรือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราดูแลอยู่สม่ำเสมอนะคะดังนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเราทำมาโดยต่อเนื่องเราทำมาโดยต้องบอกว่าเหมือนเสียงตอบรับในแต่ละกิจกรรมที่เราทำออกไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีค่ะ
ค่ะ อืมอืมวันนี้ชุมชน ถ้าใครติดตามข่าวท่าเรือตั้งแต่แรกเราอาจจะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากชุมชนเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าเราก็เป็นแถวหน้าเหมือนกันในการทำกิจกรรม
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราอ่ะอยู่ กับท่าเรือแหลมฉบังมาถ้าตั้งแต่ปีสามสี่เนี่ยเราไม่ได้เขาเรียกอะไรเราไม่ได้ออกไปคุกคีกับใครเลยเพราะเราเห็นว่ารายได้ที่เราทำมาเนี่ยเราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองใช่ไหม
ค่ะ อืม
พอในเมื่อเราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองเราก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำมาไม่ว่าจะเฟสหนึ่งเฟสสองวันเนี้ยเราก็ไม่ต้องไป ไปเกี่ยวข้องกับใครก็ได้เราไม่ต้องมีเครือข่ายก็ได้แต่วันเนี้ยพอเราเห็นแล้วว่าพอจะเริ่มทำเฟสสาม
ค่ะ อืม
เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะเสียงไม่ดีนะ
อืม
วันนี้มีคนมาต่อต้านเรานะตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาที่เราคิดว่าเราต้องไปรู้จักคนอื่นบ้างแหละไม่ใช่เราทำรายได้แล้วเราจะอยู่กับตัวคนเดียวเป็นหลักของคนเดียวไม่สนใจใครเพื่อนรอบบ้านเราใครเขาจะเป็นอะไรทำอะไรเราก็ไม่สนใจอย่างเงี้ยคงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามนะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทยโดยเฉพาะการเกิดขึ้นของโครงการ อี อี ซี แต่ว่าวันนี้ต้องถามพี่ตาก่อนว่าวันแรกที่ชาวบ้านเขารู้ว่าเราจะทำเฟสสามเนี่ย
ค่ะ
เราเจออะไรบ้างอะคะ
ก็ต้องบอกว่าเจอมากมายเจอเจอกันแบบ ด้วยเราเป็นพนักงานเนี่ยเราจะรู้แค่ว่าวันๆเราทำงานเราก็จะประสานกับเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะเราก็จะประสานกับหน่วยนอกแต่วันนี้เรามีอีกกลุ่มคนหนึ่งที่เราจะต้องพูดคุยด้วยแหละ
ค่ะ
แล้วกลุ่มคนพวกนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าพื้นฐานเขาเป็นมายังไงทำไมเขาถึงมาโจมตีเราทำไมเขาถึงพอใจไม่พอใจเราอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันต้องใช้เวลาศึกษานานพอสมควร
อืมอืม
จนวันนี้เราก็ต้องบอกว่าจาก ปีห้าห้าน่าจะประมาณห้าห้าจนวันนี้เนี่ยเราก็คิดว่า น่าจะดีแล้วน่าจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วโครงการก็เริ่มเดินได้แล้วแต่ก็มันยังไม่ถึงอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะมันยังไม่ได้เป็นที่พอใจเหมือนเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะพอใจได้เนี่ยเราจะพอใจได้ต่อเมื่อไม่มีเสียงลบถูกไหมคะอ่าแต่วันนี้ถ้ายังมีเสียงลบอยู่มันก็ยังไม่สุดไงอ่างั้นเราก็ต้องแบบสร้างความสัมพันธ์ยังต้องพูดคุยยังต้องทำความเข้าใจกันต่อไปค่ะ
อืม อืม ค่ะ พี่ตาคะแล้วจริงๆเป้าหมายของสำนักบริหารงานสนับสนุนเนี่ยเป้าหมายคืออะไรอะคะพี่ตา
ค่ะ คือสำนักบริหารงานสนับสนุนถ้าดูแล้วในห้าหน่วยเนี่ยมันจะหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะงานประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะงานในเรื่องของพื้นที่ไม่ว่าจะงานแผนหรืองานจัดเก็บรายได้มันก็จะหลากหลายเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนพร้อมที่จะไปสนับสนุนทุกๆเรื่องที่ในโครงการของท่าเรือแหลมฉบังที่จะเกิดขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะงานไหนก็ต้องเห็นพี่ตา อันนี้คืองานหลักๆของเราเลยทั้งเข้าไป
ค่ะ อันอันนี้ก็ต้องบอกว่าบังเอิญว่าพอเมื่อเราก้าวเข้ามาทำงานกับชุมชนก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เหมือนเป็นโลโก้หนึ่งที่เป็นผู้แทนท่าเรือแหลมฉบัง
ค่ะก็คืองานของสำนักบริหารงานสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ ใช่
พี่ตาคะต้องถามถึงเรื่องเฟสสาม เพราะว่าคนที่ติดตามข่าวเขาก็อยากรู้
ค่ะ
วันนี้เฟสสามเนี่ยมันเดินมาถึงจุดไหนแล้วอะคะ
คือต้องบอกว่าการเดินของเฟสสามเนี่ยวันนี้เราเห็นชัดแล้วว่าโครงการนี้เกิดขึ้นแน่ตามโครงการของ
ค่ะ
อี อี ซี ใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เรายังมีข้อกังวลอยู่ก็เนื่องจากว่าเราไปทำในเรื่องของการ พูดคุยเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อนที่จะเกิดโครงการเพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม
เราต้องดูแลต่อๆไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของโครงการเนี่ยก็เดินหน้าไปเรื่อยๆแต่ในเรื่องของการที่เราจะดูแลภาค
ค่ะ
ประมงดูแลภาคประชาชนไม่ว่าจะเยียวยาทั้งทางบกทางน้ำเราก็ต้องดูแลกันต่อไปเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยเราทำด้วยความจริงใจเราทำเพราะเราเห็นว่าโครงการจะเดินได้เราก็ต้องอยู่คู่กับภาคประชาชนได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงการเยียวยาเนี่ยเราเยียวยาชุมชนยังไงบ้างอะคะ
ในการเยียวยาเนี่ยถ้าเป็นภาคชุมชนเราก็จะเป็นในเชิงกิจกรรม ซี เอส อาร์ แต่พอในเป็นเรื่องของเยียวยากลุ่มประมงเราก็จะมองว่าเป็นเรื่องของการชดเชย
อืม ค่ะ
รายได้ที่เขาขาดไปค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ยก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
เขาเคยทำอาชีพ ประมงสัตว์น้ำเคยเพาะเลี้ยงหอยวันนี้เขาจะไม่มีอาชีพนี้แล้วเพราะเราจะก่อสร้างเฟสสาม
ค่ะ
เราก็ต้องหาทางในการที่จะชดเชยเขาและให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาดหายไปจากการที่เขาเคยมีรายได้ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ตาพูดกับคุณผู้ฟังที่คุณผู้ชมที่เขาอาจจะยังรู้จักท่าเรือแหลมฉบังไม่มากพอหรือว่ารู้จักแล้วแต่อาจจะอยากรู้ในแง่อื่นเนี่ยค่ะอยากให้พี่ตาเป็นตัวแทนชาวท่าเรือสักเล็กน้อยอะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าการรู้จักท่าเรือแหลมฉบังนะคะในวันนี้เราก็จะเห็นจากสื่อต่างๆที่ทางท่าเรือเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์ออกไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อเคเบิลสื่อวิทยุ สื่อในสิ่งพิมพ์นะคะหรือว่าเราจะไปสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นก็อยากฝากทางภาคประชาชนแล้วก็ผู้ที่ติดตามข่าวสารของท่าเรือแหลมฉบังให้ทราบว่าวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังก้าวหน้าไปเราก็จะยืนยืนเคียงคู่ประชาชนต่อไปนะคะ
ค่ะท่าเรือแหลมฉบังนะคะถือเป็นหนึ่งประตูการค้าส่งสินค้าทางน้ำที่สำคัญของไทยและในวันนี้มีบทบาทอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับการรองรับการเกิดขึ้นของโครงการ อี อี ซี และชาวท่าเรือแหลมฉบังทุกท่านนะคะก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลทั้งชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการยกระดับการขนส่งสินค้าทางน้ำค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารงานสนับสนุนท่าเรือแหลมฉบังคุณสิริมากีรตยาคมที่สละเวลานะคะมาให้ข้อมูลกับเราได้รับชมได้รับฟังกันด้วยค่ะขอขอบพระคุณพี่ตาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ